วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10:31 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบก เสด็จไปยัง Horse Guards Parade แล้วทรงพระดำเนินไปยังอัฒจันทร์โซนอี ทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colour the Major General's Review เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ในการนี้โปรดให้กำลังพลจากกองทัพบกประกอบด้วย ศูนย์การทหารม้า หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ กองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ และกรมการสัตว์ทหารบก ร่วมชมการสวนสนามเพื่อนำมาเปรียบเทียบและประยุกต์ใช้ ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยมีหัวข้อที่สำคัญเช่น การจัดกำลังขบวนสวนสนามโดยเฉพาะกองทหารม้า ลำดับพิธี การตรวจแถวสวนสนาม รูปแบบขบวนกองทหารม้า การเปลี่ยนฝีเท้าสวนสนาม ดุริยางค์บนหลังม้าและเสียงสัญญาณ ตลอดจนการเคลื่อนย้ายม้าและการส่งกำลังบำรุง การสวนสนาม Trooping the Colour มีขึ้นทั้งหมด 3 ครั้ง ทุกวันเสาร์ที่ 1 2 และ 3 ของเดือนมิถุนายนทุกปี โดยการสวนสนามครั้งที่ 1 และ 2 จะเป็นลักษณะการซ้อม เพื่อเตรียมไปสู่การสวนสนามจริงครั้งที่ 3 การสวนสนามในวันนี้เป็นการสวนสนามครั้งที่ 1 เรียกว่า The Major General's Review คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ชั้นยศพลตรี จะเป็นประธานในพิธี ซึ่งคือพลตรีเจมส์บาวเดอร์ ผู้บัญชาการเขตลอนดอน และผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์ การสวนสนามครั้งที่ 2 เรียกว่า The Colonel's Review ผู้ที่เป็นประธานจะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษของหน่วยทหารรักษาพระองค์ ซึ่งจะสลับเปลี่ยนกันในแต่ละปี และการสวนสนามครั้งที่ 3 The King's Birthday Parade สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 จะเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้พันเอกชิปส์โบรตันและร้อยเอกอเล็กซ์วิลเลียร์สมิธสังกัดกองพลทหารรักษาพระองค์ เป็นผู้ถวายรายงานตามลำดับพิธี โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติในการสวนสนาม เริ่มต้นจากการนำขบวนกองผสมทหารราบเข้ามายังพื้นที่สวนสนาม นำโดยวงดุริยางค์เดินเท้า มีจำนวนทั้งสิ้น 6 กองร้อย จาก 5 กองพันทหารราบรักษาพระองค์หรือ Foot Guards รวมถึงขบวนทหารปืนใหญ่บนหลังม้า Horse Artillery เข้าสู่บริเวณพิธี ต่อจากนั้นขบวนประธานในพิธีนำโดยวงดุริยางค์บนหลังม้าตามด้วยกองร้อยทหารม้า King's Life Guards เป็นกองร้อยนำประธานในพิธี และตามด้วยกองร้อยทหารม้า Blues and Royals เป็นกองร้อยตาม เมื่อทุกส่วนเข้าประจำที่ ประธานในพิธีจะตรวจแถวทหารกองผสม โดยเริ่มจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับ จากนั้นเป็นการสวนสนามของวงดุริยางค์เดินเท้าที่ย่านกลางลานสวนสนาม เมื่อวงดุริยางค์เข้าประจำที่แล้ว เป็นขั้นตอนการเชิญธงชัยเฉลิมพลโดยหมู่ธงและนำธงเข้าสู่แถวของกองผสม หลังจากนั้นเป็นการสวนสนามของทหารราบจำนวน2ฝีเท้า คือการเดินเปลี่ยนสูงหรือ slow march และการเดินสวนสนามปกติ quick time เมื่อจบการสวนสนามของทหารราบ เป็นการสวนสนามของทหารปืนใหญ่บนหลังม้าและกองทหารม้าจำนวน2ฝีเท้า คือฝีเท้าเดินและฝีเท้าวิ่งเรียบ เมื่อจบการสวนสนามเป็นขั้นตอนการออกจากบริเวณพิธี โดยเรียงจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับ ทั้งนี้ลานสวนสนาม Horse Guards Parade เดิมเป็นลานภายในพระราชวังไวท์ฮอลล์ถูกทำลายด้วยเหตุเพลิงไหม้เมื่อปีคริสตศักราช 1698 ต่อมาปี 1998 ได้บูรณะพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์ และเป็นลานจัดสวนสนามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ หรือที่เรียกว่า Trooping the Colour โดยตามธรรมเนียมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปี ไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชสมภพในเดือนใดก็ตาม เนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวย โดย Horse Guards Parade ถูกรายล้อมด้วยอาคารสำคัญสำคัญของสหราชอาณาจักร อาทิ สำนักงานคณะรัฐมนตรี กำแพงสวนของบ้านเลขที่ 10 หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร สวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์ค โดยอาคารด้านทิศตะวันออกเป็นอาคารประตูโค้งที่มีหอนาฬิกาอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่พระราชวังไวท์ฮอลล์ พระราชวังเซนต์เจมส์ และพระราชวังบักกิงแฮม จึงมีทหารม้ารักษาพระองค์ประจำการที่ป้อมยามจนถึงปัจจุบัน ในขณะนี้ประเทศไทยได้เตรียมการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ซึ่งกองทหารม้าจะจัดขบวนทหารม้ารักษาพระองค์ จากกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ มีกำลังพลจำนวน 152 นาย และม้าจำนวน 152 ม้า แต่งเครื่องแบบเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ และเครื่องม้าเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ ที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ รายละเอียดไม่แตกต่างไปจากของที่สหราชอาณาจักร ซึ่งกองพลทหารรักษาพระองค์พร้อมแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดกำลัง รูปแบบขบวนสวนสนาม และเทคนิคการฝึก โดยเฉพาะหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธี สำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้คณะตามเสด็จศึกษาดูงานจะได้นำเรื่องการถวายงานด้านการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์มาปรับใช้ รูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้า การเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนามม้าการพัฒนารูปแบบเครื่องแต่งกายการตรวจความพร้อมของแถวทหารม้ารวมถึงการเคลื่อนย้ายและการดูแลสวัสดิภาพม้าให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องนอกจากนี้จะได้นำรูปแบบการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถในการบังคับม้า มาพัฒนารูปแบบการสอนที่ทันสมัยรวมทั้งการสนับสนุนและงานด้านส่งกำลังบำรุงในเรื่องที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์กองทัพบกและประเทศชาติให้มีความทัดเทียมกับนานาประเทศต่อไป